ส่งกำลังใจหวายปัญญริสาเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลด่วนหลังมีอาการ heart attack ด้านแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจล้นหลาม ต้องส่งกำลังใจให้นักร้องสาวหวายปัญญริสาหลังออกมาโพสต์ภาพขณะเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยหวาย ได้ระบุรายละเอียดว่า It has been nearly two weeks since the incident and I am still recovering. Unfortunately, my heart is still beating irregularly, especially when I wake up, but I am super thankful I am in good hand. Thank to everyone who wished me a safe and fast recovery นะคะ and thank to my family for helping me throughout this journey. ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงกันนะคะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วหวายได้มีอาการเหมือนเป็น heart attack ระหว่างการถ่ายงานเลยได้รีบเข้าไปตรวจหัวใจกับคุณหมอที่โรงพยาบาล สรุปพบว่ามีการเต้นผิดปกติจริง ต้องรักษาให้หายขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เป็นห่วงกัน ขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆที่คอยอยู่ข้างกัน รักทุกคนนะ งานนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจให้สาวหวานกันมากมาย อีจันบันเทิง ก็ขอให้หวายหายป่วยกลับมาแข็งแรงโดยเร็วนะคะ